หนึ่งนะคือมีความคิดอันหนึ่งในบรรดาพวกเราเองเนี่ย พวกที่สึกออกไปแล้วนี่ เขาจะคิดว่ามันขาดออกจากไปศาสนาแล้วไปทำอะไรก็เรียกว่าดึงตัวเขาไปหาวัดอีก เลยทำให้ความคิดในเรื่องด้านคุณธรรมนี้ย่อหย่อนลงไป อันนี้เราจะมีวิธี
นั่นแหละมันเป็นความผิดพลาด เพราะว่าเขาจะศึกษาเรื่องดับทุกข์และดับทุกข์ดับของตัวให้ได้แล้วก็ ให้ช่วยเพื่อนผู้อื่นดับทุกข์ได้ด้วย เราอย่าไปคิดเรื่องประโยชน์อย่างอื่นเลย มันเป็นเรื่องแคบ เรื่องส่วนตัวมากเกินไป พวกที่สึกออกไปก็ต้องหมายความว่ารู้ธรรมะพอที่จะไปใช้ดับทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อประกอบการงาน ไอ้ธรรมะนี่ไว้ดับทุกข์เมื่อมันเกิดขึ้น ไอ้ฆราวาสนั่นแหละมันจะเกิดทุกข์มากกว่าบรรพชิต เมื่อไปทำการงานอาชีพอะไรก็ดีมันจะต้องเกิดกิเลสเกิดความทุกข์ นั้นพวกที่จะสึกออกไปก็เตรียมหาไอ้เครื่อง ป้องกันความทุกข์ไว้ให้เพียงพอ แล้วจะได้ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนข้างๆบ้าง เพื่อนที่อยู่ข้างๆเราจะได้ช่วยเขาบ้างแต่เราสามารถจะ กำจัดความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อทำการงาน ยิ่งออกไปเป็นฆราวาสยิ่งต้องเอาธรรมะไปให้พอ เพราะมันเกิดทุกข์ได้ง่ายกว่าที่อยู่เป็นพระ นี่เรื่อง สึกไปมันก็ยังเผยแผ่ธรรมะได้ ไม่ใช่ว่าสึกไปแล้วมันก็จะเลิกกัน ถ้ายังมีความทุกข์อยู่มันก็ต้องดับทุกข์ แล้วก็ช่วยกันให้ผู้อื่นดับทุกข์ได้ด้วย บ้านเมืองก็จะเป็นสงบสุข เดี๋ยวนี้เด็กๆไม่ได้รับการสั่งสอนให้ รู้ บังคับตัว ให้ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมะ เมื่อไม่กี่